ไปยามองติใส่โอ้ยขี้ตุ่มไปบ่ได้
ไปไว้ในบ่อล้มเลยวันเนี่ย
เออ
ไปเอาควายควายล้มลงเลย
อันนั้นอันนั้นความน้ำบ่อันนั้นหรือไปยามองอ่ะนะ
อย่ามองนะ
อย่ามอง
เออคนนั้นคนนั้นก็อย่ามองต่อ
ติโอ้
เพิ่นไปได้ควายเพิ่น
โอ้พวกนั้นมาอย่ามองติ
อืม
เอามันถืออยู่บ่ล่ะ
กลางยาม
มันจะถือควายได้นะเอาควายควายลงนะ เนาะ
เออ
ควายลงค่ะบ่มีบ่มีซูนเลยติ
อืม
รับประกันว่าติ
ประกัน
มองนี่
อืม
ปลาบานแม่นบ่
เออแม่
ควายตัวใหญ่ก็สิ
ข้ามแล้วเมื่อกี้เขามาจ้าข้ามอะไรบางอย่างซื่อๆอยู่
เอา บ่ขาดติ
ขาด
สร้างว่า
บุ้มลงไปจับ
ติ
สบายอยู่มองเป็นยัง
มองสบายอยู่
เออสบายอยู่ นี่
เออ
อุบัติให้มองมองสั่งมองอุบัติอะไร
บ่
บ่กล้วยต่ำมันติดเนาะว่ะเออ
ว่าบ่ ควายต่ำก็บ่เป็นหยังติ
กล้วยลอยต่ำข้ามภาคเสื้ออยู่มอง อุบัติอุบัติมองนี่ประกันเนาะว่ะ
มองประกัน
เรียกมากล้วยเนาะว่ะ
มองประกัน
อืม
ควายต่ำก็บ่มี
แต่พอท่านกล้าใส่เนาะ
ฮะ
พอท่านกล้าใส่เนาะ
หั่นแหละบ่อยากควายอัน
ที่มองธรรมดามองเขามันเบิ่มปิวแล้วแล้วเลยขาดเลย
ผ่าน ยันปิวเลยแม่นบ่
นี่มันบ่ขาดเนาะ
อันนี้อันนี้เนี่ยบ่เป็นหยัง
เป็นหยัง
ควายควายมันลงหันเนาะเพิ่นก็ย้านสร้างบ่ย้านควาย
โดดโตนขามเมื่อกี้แล้วบึ้มลงหัน
โอ้
ความจุดมองเสื้ออยู่มองฮะ
สิ
คือมองธรรมดาเขา
แต่ว่าทนทานทนทานแม่นบ่ทนทาน
นี่มองธรรมดาเขานี่ปิวเลย
อืม ไปยามมาแต่เพิ่นบ่เลยไดไปไสนะ
เออยังจะพูดเลย
อืม
คุณมาจ้อยกำลังมา
คาราบาวก็จุนมาแล้ว อาสิไปเส้นใดเนาะบัดนี้สิมาอยู่บ่ขี้ตมนี่
มาอยู่แล้ว
หึ
มามันเคยมาอยู่
ติ บ่ลงน้ำบ่
<coughs> บ่
บ่ย้านติ ของผู้ช่วยเพิ่นเฮาบ่อยากลงจนได้บอกลง
เดี๋ยวย่างมาเลย
อันนี้บ่ย้านติอันนี้บ่ย้านขี้ตมอันนี้
ย่างมา
ขี้ตมไม่กลัว กลัวแต่น้ำติ
<coughs> โอ้ย
อ่าคาราบาวกลัวหรือเปล่า มาเลย ถ้าบ่ย้านขี้ตมมาเลยมาเลย
มามามา เต็มเลย
มามามา
<coughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวยังยืนอยู่ดิอ้าวอ้าวสงสัยแล้วบัดนี้
อ้าวอ้าว สงสัยสงสัย
สงสัยแล้วบัดนี้
เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจใส่บ่น้อยเนาะ
เปลี่ยนใจซะบ่สิบ่ลงน้ำซะบ่ ยืนจึกเลยพุ่นน่ะหมู่ก็ยืนจึกเลยหมู่ก็เลย
เปลี่ยนเปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจเปลี่ยน
เปลี่ยนใจแล้วบัดนี้อ๋อ
เอาไม่ต้องเปลี่ยนตั้งใจใจ
เอาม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 า
มาเลยเลย ต้องกลัวนะ
มันบ่ย้านเฮาบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะ
โอ้หมู่พุ่นน่ะเลี้ยงแถวเลยตามหลังกัน
มามามานำทีมมา
คำว่าแม่นี้มาก็สิมาแม่นบ่นี่
อย่าเปลี่ยนใจอย่าเปลี่ยนใจมามามา
เอามามามาอย่าเปลี่ยนใจว่าซั่น
เข้ามาเลย
เออเออมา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 
ตรงมาตรงมา มามามานำทีมมา
ขี้ตมอุบาทให้เนาะ
มาเลยต้องห่วง
เอามามามาบ่ต้องห่วงติ
เข้ามาแม่
เอาเอาเปลี่ยนใจแล้ว
อ้าวอ้าว
สิเปลี่ยนใจแล้วเอามาดูดู สิไปทางไหน
มามามาลูกหลานมาได้ไหม
สิไปทางไหนบัดนี้
ยันเขาบ่
อืม
มา
เอามามามา ตากเอ้ยตากมามามา ข้ามมาตาก
นี่ขามามาเลย มาที่มันมาเลย
มามาค่ะแม่นตัวใหญ่นี่มามานี่ทั้งทั้งหลังตามเลยนี่
เออ เออ ลูกนี้บ่อยู่แล้วบัดนี้
เออ
หัวหน้าบ่ทีมทีมมาเลย
อันนี้หัวหน้าบ่ตีงนี่นี่นี่ เดี๋ยวเจ้าของอันเสียงเจ้าของมาแล้วยินเสียงมันก็มาเลย เจ้าของว่าบาทเดียวมันไปเลยได้อีตา
ขามาขามาไว้
มามามา ตาบางแน่สรุปอยู่นะ พอพากันลงเลยได้ดิฮะ
เกิดคัดค้านเลยบัดนี้
ฮะ
คัดค้านเลยบัดนี้
ค้านค้านลงบ่
คัดค้านบ่นำทีมเลยบัดนี้
โอ้ยมานำทีมสิไปทางไหนบ้านี้
บ่เป็นจ้าฝูงบ่เป็นจ้าฝูงเลยบัดนี้
บ่เป็นเจ้า <laughs> บ่เป็นเจ้าฝูงเลย
โอ้ เป็นจ้าฝูงเลยบัดนี้มาอุตส่าห์ย่องมาคือบ่ข้ามเลยโอ้ยอีกาเอ้ย คือบ่ย่องมาทางมึงบ่ข้ามมาเนาะ
มามามาตานำทีมเลยนำทีม พาหมู่ลงลุยเลยหัวหน้า มามา โอ้
มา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 
มามาลงมาลงมา
มา
โอ้ยหุ่น
ข้ามมาข้ามมา
หุ่นไหน
น้อยมาไป
หัวหน้าทีมบ่ลงเลย เรียกหัวหน้าทีมบ่พาลง ไปไสบ่านี่
ไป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 
ลงห้องลงห้องขโมมานี่
โอ้ย
ไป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  ไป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 
เฮ้ย
โอ้
ต้มเลยไปเนี่ยบ่อยู่นี่
บอกกล้าบอกกล้า
ต้องการไหม
ต้องกล้าไหมติ
ได้ไหม
บ่ได้มาแล้วมาแล้วหัวหน้าพามาตัวนี้พามานี่ ตัวนี้พาหมูย่างเลยตัวนี้เออ ตัวอื่นบ่ย่างตัวนี้พาย่างนี่ หัวหน้าทีมนี่ เอาเอา ไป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  หัวหน้าทีมพาย่างละ แต่ก็ห้ามบ่อยากขวามเลย หัวหน้าทีมพาย่างไง พอดีเอามามาตามมาตามมา ตามมาตามมา ต้องมีหัวหน้าฝูงได้ฉันบอกไปได้ หัวหน้าฝูงนี้บอกพาหมูลงเลยหัวหน้าฝูงนี้ ผู้ใดลงน้ำผู้ใดลงน้ำก็มีผู้ หัวหน้าฝูงนี้บอกพาหมูย่างเลย <laughs> เฮ้ย ไปย่างย่างย่าง พอดีเลี้ยงแถวกันเลยหัวหัวหน้าพาย่าง ที่แรกหัวหน้าบ่พาย่างเนาะ ไปเป็นทีมเลยผม เป็นฝูงเลย ไปย่าง พากันย่าง ห้าโมงแล้วสันหกโมงแล้วพามากันเมื่อว่าสัน พากันเมื่อว่าสัน ไปพากันย่าง พากันเมื่อพากันเมื่อ ค่ำแล้วค่ำแล้ว กันยืนชะโลชะเลอยู่บ้านนี้เอามาอย่างบ้านนี้ โอ้กระโหลงโป้งโป้งโป้งอย่างนี้ เสียงดังฮะ จักลงน้ำเลยจัก ขึ้นมาแน่ดิ มองนี่เขียวขนาดเลย ตะเวนก็ อันนั้นละ ตะเวนก็จะไปละ ไหลขึ้นบ้านแล้ว มื้อนี้ก็ให้ชมบรรยากาศท้องทุ่งนา ดอนทอยค่ะ ดอนทอย ทุ่งนาดอนทอยค่ะ ช่วงนี้ก็ตลาดยังบ่เปิดนะคะ ตลาดนัดก็ยังไม่เปิดเลยค่ะ โควิดยังบ่พอยังอันลำปีสกินอีก ก็เลยช่วงนี้ก็เลยบ่ได้ถ่ายตลาดนะคะ ถ่ายแต่ทง ทุ่งนา ทุ่งหญ้า ควายกินหญ้าไปก่อนนะคะ เอาไว้เมื่อใดเปิดตลาดก็จะแจ้งข่าวให้ทราบอีกทีนะคะท่านผู้ชม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพดีแข็งแรงทุกคนนะคะ โชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ อยู่ดีสบายทุกคนค่ะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยค่ะ โชคดีตลอดไปนะคะ